มาสองตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวตรงนี้สี่ตัว ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้พาทุกคนมาลงทะเลกันอีกนะ วางอวนกุ้งไว้ตั้งแต่เช้านะ จะไปกู้อวนกันแล้วนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมีกุ้งหรือปลาติดมาบ้างหรือเปล่านะวันนี้เดี๋ยวตามไปลุ้นกับลุงบ่าวกับสาวปูกันจ้า ลุงบ่าวพายเรืออยู่นะทุกคน อุ้ยติดกุ้งขึ้นมาแล้วจ้าหนึ่งตัวอุ้ยสองตัว โอ้ยสองตัวสองตัว แสดงว่าวันนี้มีกุ้งจ้ะนู่นสามตัวมาแล้วนะสามตัว อุ้ยปูตัวใหญ่ อุ้ยกุ้งปูปลาตัวใหญ่ๆ อุ้ยปลาติดเยอะ ปลาสวยๆเยอะ กุ้งมาจ้ากุ้งมาอีกแล้วจ้า น้ำสวยซะว่ามันอ้วนไม่สักหรอก อุ้ยมีกุ้งจ้ะทุกคนอุ้ยมาแล้วนะสามตัว สามตัวจ้ะ อุ้ย ปลาทรายปลาทราย นี่ ปลาทรายไซส์สวย กุ้งก็ขึ้นมาจ้า อุ้ยนั่นไงกุ้งอุ้ยปลาปลาปลา อุ้ยปลามง นู่นกุ้งอีกจ้า ปลาทรายอีกอุ้ยไม่ใช่ปลาไหลกอ นู่น กุ้งกุ้งมาอีกนะ มาแล้วจ้ากุ้งมาแล้วจ้าตรงนี้สองตัว ตรงนี้สองตัว ปลาเลยแดงแดง อ๋ออุ้ยกุ้งมาอีกจ้า กุ้งมาอีกจ้า มาสองตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวตรงนี้สี่ตัว อุ้ยมาอีกตัวจ้ะ นู่นสองตัวจ้ามาอีกสองตัว อุ้ยปูม้าตัวใหญ่ อุ้ยตัวใหญ่เบิ่ม นี่กุ้งมาอีกสองตัวแต่ว่าตัวใหญ่ๆนะลุงเนาะ อุ้ยสามตัวอุ้ยอุ้ยตรงนี้หลายตัว นู่น หอยหนาม ผลงานการวางอวนกุ้งของลุงบ่าวกับสาวปูวันนี้นะคะนี่ มีทั้งกุ้ง ทั้งปูทั้งปลา นี่ เยอะอยู่จ้าคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ